สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
หลายปีมานี้เจ้าอดทนมาได้ยังไง อะอืม อะอืม ร่างกายยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า ยังบริสุทธิ์อยู่ขอรับท่านแม่ อย่างนั้นก็ดีแล้ว เจ้าต้องจำเอาไว้ ว่าไม่ช้าก็เร็ว เจ้าก็ต้องได้เป็นคนของรัชทายาท รอให้องค์รัชทายาทได้ขึ้นครองราชย์ เจ้าก็คือพระมเหสี เคยปลดปล่อยตัวเองหรือเปล่า ตอบ ก็เคย ครั้งสองครั้งขอรับ หน้าไม่อาย เพี้ย เจ้าเป็นถึงราชบุตรชายของอุปราช กลับทำเรื่องไร้ยางอายเช่นนี้ ต่างอะไรกับพวกนายบำเรอในหอคณิกาล่ะ ข้าเข้มงวดอบรมสั่งสอนการเป็นบุรุษที่เพียบพร้อมให้เจ้ามาตั้งแต่เล็ก คิดไม่ถึงว่าเจ้ากลับเรียนรู้แต่เรื่องชั้นต่ำ พวกนี้ถึงกับช่วยตัวเอง เจ้านี่มันจริงๆเลย อับอายกับขี้หน้าข้าเสียจริง ท่านแม่อย่าได้โกรธไปเลยเฟยเย่ผิดไปแล้ว เฟยเย่ไม่กล้าทำอีกแล้วขอรับ อบอุ่นจัง ไม่ดีเรื่อง ถ้าข้าให้กำเนิดลูกสาวก็คงจะดี เฟยเย่ข้าอาจจะทำรุนแรงสักหน่อย นายหญิง เชิญทำได้เลย เฟยเย่เรียกข้าเหยียนอัน ข้าทำเจ้าเจ็บงั้นเหรอ เปล่า ไม่ยิงเด็ก พวกเขาสั่งให้ข้าทำให้องค์รัชทายาทพอใจในตัวข้า หลังจากทำให้องค์รัชทายาทชอบข้าแล้ว ก็จะให้ข้าขึ้นเป็นมเหสี หลังจากที่ข้าแต่งงาน พวกเขาก็ให้ข้ารอเพื่อแต่งงานใหม่อีกครั้ง นี่ข้าเป็นใครกัน ราชบุตรเขยของข้ามองข้าสิ ชาติของเจ้าถูกข้าทำจนซีดจางหมดแล้ว อย่าไม่ต้องกลั้นเอาไว้ ร้องออกมา คืนนี้นั่งอีกยาวไกล ต่อจากนี้ไป ข้าก็จะได้เป็นตัวของตัวเองสักที ค่ำคืนอันแสนยาวนานได้ผ่านพ้นไป ได้ยินว่าเมื่อคืน องค์หญิงกับท่านราชบุตรเขยทะเลาะกันกันเหรอ ใช่ ข้าได้ยินเสียงขว้างปาข้าวของเสียงดังโมโหเกรี้ยวกราดของหญิงด้วย พวกเขาทะเลาะอะไรกันนะ ข้ายังฟังไม่ทันรู้เรื่องก็ถูกเสียไปกับเสี่ยเซียนหานไล่ออกมาซะก่อน น่าแปลกองค์หญิงไม่เคยโมโหใส่ท่านราชบุตรเขยเช่นนี้มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าท่านราชบุตรเขยทำผิดเรื่องอะไร คงไม่ใช่แอบไปมีคนอื่นอยู่ข้างนอกหรอกนะ ไม่หรอกมั้ง ท่านนั้นน่ะ ราชบุตรเขยเจ้านะ เราราชบุตรเขย พวกเจ้าไปแอบเสียงดังหน้าห้ององค์หญิงอะไรแต่เช้า ถ้ารบกวนองค์หญิงพักผ่อน จะทำยังไง ยิ่งไปกว่านั้นท่านราชบุตรเขยทำอะไรผิดเรื่องที่นายบำเรออย่างพวกเจ้าจะมีภาควิจารณ์ได้กันเหรอ ยังไม่รีบไปกันอีก ขอรับ แม้จะพูดแบบนั้นแต่ก็ราชบุตรเขยไม่ถูกโปรดปรานนั้น ไม่เท่ากับว่า โอกาสของข้ามาถึงแล้วหรอกหรือ เอ๊ะติดกับดัก เราราชบุตรเกิดความคิดทั้งหมดของท่านมันเขียนอยู่บนหน้าท่านหมดแล้ว โปรดควบคุมสีหน้าการแสดงออกด้วยขอรับ รอให้พวกเขาทะเลาะกันเสร็จแล้วข้าค่อยเข้าไปปลอบใจเขาไปเลย รอให้พวกเขาทะเลาะกันเสร็จแล้วข้าค่อยเข้าไปปลอบใจพวกเขา องค์หญิงจะไม่คิดว่าเป็นคนดีมีน้ำใจของข้าเชียวหรือ <laughs> ข้าเด็กเก่งจริงๆ แต่ท่านราชบุตรเขย ข้าไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะ ท่านคิดจะขึ้นเป็นใหญ่จริงๆนะเหรอ เจ้าตื่นแล้วเหรอ ตอนนี้ยามใดแล้ว ใกล้จะเที่ยงแล้ว เจ้าจะไปแล้วกันเหรอ ทำไมไม่ปลุกข้าล่ะ ยังมีเรื่องที่ต้องจัดการนะ วันนี้เจ้าก็พักผ่อนให้เต็มที่เถอะ เพราะเมื่อวานเจ้าคงเหนื่อยมาก <laughs> เลิกพูดได้แล้ว ไม่ต้องลุกขึ้นมาหรอก ใกล้เสี่ยวไปไปเอาอาหารไม่แล้ว เจ้าพักผ่อนเถอะ อย่าเดิน เดี๋ยวก่อน เฟยเย่ ไม่เป็นไรใช่ไหม เจ้ากลับไปพักที่เตียงเธอ อย่าเดินไปไหนมาไหนเลย แม้ว่าพวกเราจะแต่งงานกันมาหลายปี แต่สำหรับเฟยเย่เมื่อคืนถือว่าเป็นคืนวันแต่งงานวันแรก เฟยเย่ขอบคุณคุณนายหญิงที่ไม่ทอดทิ้ง นับตั้งแต่วันนี้ไปจะตั้งใจรับใช้นายหญิง เจ้าไปเถอะ เฟยเย่จะรอเจ้ากลับมา ทนไม่ไหวแล้ว ที่จริงแล้วจะเป็นสาวใหญ่ที่ร่างกายแข็งแกร่ง เสี่ยวไปบอกเซียนหาน วันนี้หยุดพักวันหนึ่ง แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆมาด้วย โดยเฉพาะอาหารบำรุงร่างกายนะ บำรุงร่างกายเหรอ พวกที่สรรพคุณบำรุงร่างกายนะ เข้าใจไหม พวกของที่ทำให้ราชบุตรเขยอ้วนท้วนสมบูรณ์เข้าใจ องค์หญิงกระบอกเข้าใจแล้วพะยะค่ะ กระบอกรับรองว่าจะต้องทำให้ราชบุตรเขยอ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างแน่นอนพะยะค่ะ ต้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ไปทำไมกันนะ แน่นอนว่าเพื่อที่จะได้มาต่อกันไง ฮึ อย่าด้าน